สวัสดีครับ ผมธัญธรวสิทธิภาคครับ หรือเรียกสั้นๆว่าเต้ยก็ได้นะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับกิจกรรมในวันที่ 1 นะครับ ในหัวข้อสาระธรรมชาติรอบตัวครับ โดยแผนของวันนี้นะครับ เราจะสอนให้เด็กๆรู้จักเสียงของตัวอักษรตัว A นะครับ และสอนให้เด็กๆรู้จักคำที่ขึ้นต้นด้วยตัว A นะครับ เช่น alligator ant apple airplane และคำว่า achoo นะครับ แล้วก็สอนให้เด็กรู้จักเน้นคำให้ถูกต้องนะครับ เช่นคำว่า apple หรือคำว่า alligator นะครับ ในขั้นนำนี้นะครับ อยากจะให้คุณครูเริ่มทักทายกับเด็กๆ เป็นภาษาอังกฤษด้วยประโยคง่ายๆก่อนนะครับ อาจจะทักทายด้วยคำที่เด็กๆ เคยได้ยินมาแล้วจากบทอื่นนะครับ เช่นคำว่า hello หรือคำว่า how do you do นะครับ หลังจากทักทายเสร็จแล้วนะครับ อยากให้คุณครูได้เปิดเพลงให้เด็กฟังนะครับ ชื่อเพลงว่า Alphabet Animals นะครับ โดยคุณครูสามารถเปิดเพลงและดูลิงก์ได้จากคู่มือของโครงการได้เลยนะครับ
A, A, alligator. A, alligator. B, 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 beaver. B, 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 beaver.
เมื่อดูคลิปเสร็จแล้วนะครับ คุณครูจะถามกับเด็กๆก็ได้นะครับว่าสัตว์ที่เด็กๆเห็นในเพลงตัวแรกคือตัวอะไร ซึ่งคำตอบก็คือตัว alligator นะครับ แล้วก็ให้คุณครูบอกกับเด็กๆนะครับ ว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง alligator หรือจระเข้กันนะครับ ในขั้นสอนนี้นะครับ เราจะเริ่มใช้การสลับภาษาแบบแรกนะครับ คือแบบรู้จักนะครับ โดยการเปิดเพลง I am an angry alligator นะครับ โดยคลิปเพลงนี้นะครับ คุณครูสามารถเปิดได้จากลิงก์ที่อยู่ในคู่มือได้เลยนะครับ
A. Alligator, ant, apple, airplane.
Grrr, I'm an angry alligator.
เมื่อดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะครับ ให้คุณครูนะครับเล่านิทานโดยการเล่าผ่านหุ่นมือนะครับ หรือว่าเป็นการแสดงละครนะครับ โดยการเล่าแบบนี้จะนำการสลับภาษาแบบรู้ประยุกต์นะครับ เข้ามาใช้ด้วยคือการนำคำภาษาอังกฤษนะครับ แทนลงไปในประโยคภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างนิทานกันเลยนะครับ
Once upon a time ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มี alligator ตัวหนึ่ง เป็น alligator ที่ขี้โมโหมาก โดยเฉพาะถ้าไม่ได้กินอะไรทันที มันจะโมโหหิวมาก วันหนึ่ง Alligator หาอาหารไม่ได้เลย เห็นแต่ลูกแอปเปิลลูกหนึ่งวางอยู่
เอ๊ะ อะไรนะ สีแดงๆ ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
Alligator เดินวนดูรอบๆ ลองดม ลองเขี่ย แต่เจ้าแอปเปิลนั้นก็ไม่กระดุกกระดิกเลย
มันต้องเป็นสิ่งพิเศษมากๆเลย
ว่าแล้ว Alligator ก็อ้าปากกว้าง กะจะกินให้หนำใจ แต่แล้วก็ต้องจามอัชชูดังลั่น
อาชิว อาชิว อาชิว
เจ้า Alligator จามอัชชูจนหมดแรง
เจ้าแอปเปิลนี่แปลกมาก ทำไมทำให้ฉันจะ อาชิวนะ
ว่าแล้ว Alligator ก็ย่องเข้าไปใกล้ๆ ย่องเข้าไปใกล้ๆ ย่องเข้าไปใกล้ๆ แอปเปิล แต่แล้วก่อนที่ใครจะรู้ตัว ก็มีสิ่งหนึ่งค่อยๆไต่ขึ้นมา ไต่ขึ้นมา ไต่ขึ้นมา โผล่มาจากแอปเปิล สิ่งนั้นก็คือ ant ตัวเล็กๆตัวหนึ่ง Alligator เอามือ บีบจมูก เพราะไม่อยากจะจามอีก แล้วก็ถามด้วยความโมโหว่า
ทำไมพอข้าเข้าใกล้เจ้าแล้ว จะ ชิวทุกที เจ้าไม่อาบน้ำหรือ
Ant หัวเราะคิกคัก แล้วก็บอกว่า ฮ่าฮ่าฮ่าเพราะเจ้าไม่ใช่จระเข้ที่ข้ารู้จัก ข้าก็เลยทำให้เจ้าเข้าใกล้ข้าไม่ได้ยังไงล่ะ Alligator ร้องว่า
อ้าว งั้นมีใครที่เหมือนข้าอีกหรือ
Ant บอกว่า ใช่แล้ว มีสัตว์อีกชนิดหนึ่งนะ ที่จะว่าเหมือนก็เหมือน ที่จะว่าต่างก็ต่างกับเจ้า เจ้ารู้ไหมล่ะว่าคือตัวอะไร สิ่งนั้นก็คือ crocodile นั่นเอง
หลังจากที่คุณครูเล่านิทานเสร็จแล้วนะครับ อาจจะชวนเด็กๆคุยต่อว่าในโลกนี้มีจระเข้อยู่หลากหลายสายพันธุ์นะครับ โดยในภาษาอังกฤษนี้จะเรียกจระเข้ได้ทั้งคำว่า crocodile และ alligator นะครับ โดยคุณครูนะครับสามารถชวนเด็กๆคุยและหาข้อแตกต่างนะครับ ระหว่าง crocodile และ alligator นะครับ ว่าแตกต่างกันยังไงนะครับผม สรุปข้อแตกต่างนะครับ ในข้อแรกที่จะเห็นได้ชัดนะครับ จะเป็นเรื่องของฟันนะครับ ซึ่งเจ้า crocodile นะครับ จะมีฟันบนกว้างกว่าฟันด้านล่างนะครับทำให้เวลางับปาก ด้านบนและด้านล่างจะค่อมกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ในขณะที่เจ้า alligator นั้นนะครับ จะมีฟันที่เล็กกว่านะครับ เมื่อมันงับปาก ฟันทั้งหมดจะซ้อนกันได้อย่างสนิทครับ ในส่วนที่2นะครับ ลักษณะของหัวและสีของเจ้า crocodile นั้นนะครับ จะมีหัวเป็นรูปตัว V นะครับ และมีลำตัวสีเหลืองอมเทานะครับ ส่วนเจ้า alligator จะมีหัวเป็นรูปตัว U นะครับ และมีผิวสีดำอมน้ำตาลครับ ผมหลังจากที่เด็กๆรู้ความแตกต่างของจระเข้ทั้งสองแบบแล้วนะครับ ทีนี้คุณครูอาจจะลองเปิดคลิป ที่เป็นจระเข้สายพันธุ์อื่นๆให้เด็กๆได้ดูอีกครั้งนะครับ และลองพูดคุยกับเด็กๆอีกครั้งนะครับ ถึงความแตกต่างของจระเข้พันธุ์นี้กับจระเข้พันธุ์ที่เด็กๆได้เรียนรู้มาก่อนหน้านี้นะครับ
More hints? They're both reptiles, with 23 different species in the world. And they both often suffer from a case of mistaken identity. Give up? They're alligators and crocodiles. These two may have some obvious similarities, but their differences are a little harder to spot.
หลังจากที่ดูคลิปจระเข้แล้วลองถามเด็กๆว่ารู้จักตะเข้กับตะโขงหรือไม่ ตะเข้กับตะโขงเป็นจระเข้สายพันธุ์ไทย เด็กๆรู้ไหมว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร ถ้าเด็กๆยังไม่รู้คุณครูสามารถเปิดคลิปให้เด็กๆดูได้เลยครับ
วันนี้มา
หลังจากที่ดูคลิปตะเข้กับตะโขงจบไปแล้วนะครับ คุณครูอาจจะสอนกลอนให้เด็กๆนะครับ คือไอ้เข้ไอ้โขงอยู่ในโพรงไม้สัก ไอ้เข้ฟันหักกัดคนไม่เข้านะครับ และลองถามเด็กๆดูว่าเด็กๆเคยได้ยินกลอนนี้หรือไม่ ถ้าไม่เคยให้เด็กๆพูดพร้อมกับคุณครูไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเด็กๆพูดกลอนคล่องแล้วให้เด็กๆเล่นเกมไอ้เข้ไอ้โขงได้เลยนะครับ โดยวิธีการเล่นดังนี้นะครับ วิธีเล่นไอ้เข้ไอ้โขงนะครับ จับไม้สั้นไม้ยาวนะครับ ว่าใครเป็นไอ้เข้ให้คุณครูจัดสถานที่นะครับ สมมุติว่ามีแม่น้ำและชายฝั่ง คนอื่นๆอยู่บนบกครับ ส่วนไอ้เข้อยู่กลางแม่น้ำทุกคนว่ายข้ามฝั่งนะครับ ส่วนไอ้เข้ต้องคอยจับคนที่กำลังว่ายน้ำให้ได้นะครับ ถ้าใครถูกไอ้เข้จับได้ คนคนนั้นจะต้องเป็นไอ้เข้แทนครับ ระหว่างว่ายข้ามฝั่งนะครับ คนบนบกอาจจะหยอกล้อทำท่าทางต่างๆนะครับ พร้อมกับพูดบทร้อง เช่น ไอ้เข้ไอ้โขงอยู่ในโพรงไม้สัก ไอ้เข้ฟันหักกัดคนไม่เข้า สำหรับกิจกรรมเสรีในวันนี้นะครับ เราจะแบ่งออกเป็น 2 ฐานนะครับ ฐานแรกได้แก่กิจกรรมศิลปะและวิทยาศาสตร์นะครับ ส่วนอีกฐานหนึ่งคือฐานกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ โดยฐานศิลปะและวิทยาศาสตร์นี้นะครับ เราจะให้เด็กๆนะครับทำจระเข้แบบต่างๆนะครับ
เดี๋ยวจะขอแนะนำนะคะ อุปกรณ์สำหรับการทำจระเข้แบบต่างๆนะคะ คุณครูสามารถเลือกใช้สื่ออุปกรณ์ที่หลากหลายให้กับเด็กๆได้นะคะอย่างเช่นนะคะ เราสามารถใช้แกนกระดาษทิชชู่ที่ใช้แล้วนะคะ เอามาทำเป็นจระเข้ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะให้เด็กๆใช้ลังที่ใส่ไข่นะคะ เอามาทำเป็นจระเข้หรือว่าการปั๊มมือและเท้านะคะ ซึ่งการที่เราให้เด็กๆทำจระเข้นะคะ ก่อนที่จะให้เด็กๆลงมือทำคุณครูจะชวนเด็กๆนะคะ ทบทวนลักษณะของ alligator กับลักษณะของ crocodile ก่อนนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆเลือกว่าเขาจะทำ crocodile หรือว่า alligator ค่ะสำหรับเด็กเล็กๆนะคะ อายุประมาณ 2 ขวบครึ่งถึง 3 ขวบนะคะ ขออนุญาตแนะนำให้เด็กๆเนี่ยเริ่มจากกิจกรรมที่ง่ายๆของเขาก่อนนะคะ อย่างการปั๊มมือหรือเท้านะคะ เป็นรูปจระเข้นะคะ ในขณะที่เด็กๆเนี่ยพิมพ์มือหรือพิมพ์เท้าลงไปนะคะ ก็ให้พูดว่า print print นะคะ ซึ่งคำศัพท์แสดงอาการเหล่านี้นะคะ ก็คุณครูสามารถนำมาทบทวนได้เรื่อยๆนะคะ จากหน่วยต่างๆที่เราได้เรียนไปก็ได้นะคะ หรือว่าการที่ใช้ศิลปะฉีกปะนะคะ เป็นจากตัว A นะคะ เป็นรูป alligator นะคะ ก็ให้เด็กๆเวลาฉีกกระดาษก็ให้พูดว่า tear tear และในขณะที่ทากาวก็ให้พูดว่า glue glue สำหรับเด็กโตนะคะ อายุประมาณ 4 ขวบถึง 5 ขวบ กิจกรรมก็จะมีความท้าทายแล้วก็มีความละเอียดมากขึ้นนะคะ อย่างเช่น การให้เด็กๆนะคะ ตัดจระเข้นะคะ ด้วยการที่ทำจระเข้แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัด แล้วเราก็พูดว่า cut cut แล้วก็ให้เด็กๆพูดด้วยนะคะ cut cut เพื่อเป็นการรู้ความหมายผ่านการกระทำค่ะ หรือแม้กระทั่งการที่ใช้จระเข้แล้วพับแบบนี้นะคะ ในขณะที่พับก็ให้พูดว่า fold fold ไปด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามคุณครูอย่าลืมนะคะ ทบทวนคำศัพท์คำว่า alligator ให้เด็กๆฟังนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยพูดตามหรือว่าทำท่า alligator ตามด้วยก็ได้ค่ะ
สำหรับกิจกรรมเสรีอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ คือกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ โดยกิจกรรมนี้นะครับ คุณครูสามารถใช้ทบทวนคำศัพท์คำว่า alligator กับเด็กๆได้นะครับ โดยกิจกรรมนี้นะครับจะเหมือนในกิจกรรมของบทที่ 4 นะครับ คือกิจกรรม duck duck goose นะครับ โดยกิจกรรมนี้นะครับ วิธีการเล่นนะครับ ให้เปลี่ยนคำว่า goose นะครับ เป็นคำว่า alligator แทนนะครับ โดยให้เด็กๆนะครับ นั่งล้อมวงเป็นวงกลมนะครับ ด้วยคำพูดว่า make a circle นะครับ แล้วก็ให้เด็กคนหนึ่งนะครับ รับบทเป็น alligator นะครับ โดย alligator นั้นนะครับ จะเดินรอบวงพร้อมกับแตะหัวเพื่อนแล้วพูดคำว่า duck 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 ไปเรื่อยๆนะครับ ให้คนเป็น alligator นะครับ แตะหัวเพื่อนคนหนึ่งนะครับ แล้วพูดคำว่า alligator จากนั้นนะครับ เพื่อนที่ถูกแตะจะต้องลุกขึ้นมา และทำท่าทางวิ่งไล่ โดยการกางแขนนะครับ งับคนที่วิ่งหนีนะครับ หากคนนั้นงับคนที่เป็น alligator สำเร็จนะครับ คนที่เป็น alligator ก่อนหน้านี้จะต้องเป็น alligator ต่อนะครับ แต่ถ้าหากงับไม่สำเร็จ คนที่วิ่งไล่จะต้องมาเป็น alligator แทนครับ ครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ สามารถใช้กับเด็กได้ทุกช่วงวัยนะครับ ส่วนเด็กที่มีอายุประมาณ 2 ขวบนะครับ อาจจะให้คุณครูนะครับ จูงมือเด็กไปด้วยนะครับ แล้วก็พร้อมกับเน้นย้ำให้เด็กนะครับ พูดคำว่า alligator นะครับผมมาถึงในขั้นสรุปกันแล้วนะครับ ขั้นนี้จะเป็นขั้นของการรู้กระจ่างแล้วนะครับ โดยวันนี้เราได้เรียนรู้คำศัพท์ไปถึง 2 คำกันเลยทีเดียว โดยคำแรกนะครับคือคำว่า alligator และอีกคำนะครับคือคำว่า crocodile นะครับ โดยถ้าคุณครูยังไม่มั่นใจในการออกเสียงนะครับ คุณครูสามารถใช้โปรแกรมคำศัพท์ได้เลยนะครับ และอย่าลืมทบทวนคำศัพท์กับเด็กๆด้วยนะครับ ในการทบทวนคำศัพท์นะครับ คุณครูอาจจะให้เด็กๆ ทบทวนความแตกต่างของ alligator กับ crocodile นะครับ โดยที่คุณครูอาจจะทบทวนกลอนไอเข้ไอโขง รวมถึงลองแทนคำว่า alligator ในกลอนไอเข้ไอโขงนะครับ รวมถึงคุณครูอาจจะเปิดภาพยนตร์เรื่องปีเตอร์แพนนะครับให้เด็กๆดู โดยถามเด็กๆว่าจระเข้ที่เด็กๆเห็นในภาพยนตร์เนี้ยคือ crocodile หรือว่า alligator นะครับ
Listen up for me, crocodile cohorts. Under that X lies the richest treasure in all of Neverland. But none have dared risk running the gauntlet of those diabolical devices to get at it. Until now.
Good work, me loyal crockies.
เป็นยังไงบ้างครับกิจกรรมวันนี้ คุณครูสามารถดูคลิปกิจกรรมถัดไปได้เลยนะครับ
A. Alligator. Ant. Airplane. A chew. Crocodile. Duck. Apple.